สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพืชมงคล มาเอาฤกษ์ในการที่จะทำนาปีฤดูกาลปี 67 หว่านข้าวเอาฤกษ์ชัย ฝนรินมานิดหน่อย พอได้ที่จะมีความชุ่มชื้น ในการทำนาปีฤดูกาลปี 67 เริ่มต้นด้วยการหว่านปุ๋ยรองพื้น เป็นสารปรับสภาพดิน แมคคาวอ หว่านรองพื้นตอนเตรียมดิน 50 ถึง 100 กิโลต่อไร่ ช่วง 20 วันถึง 50 วันแรก แปลงนาไถดะเตรียมเรียบร้อยแล้ว เราที่จะตีดินอย่างเดียว ฝนเพิ่งรินนิดหน่อย เนื้อที่ปลูกข้าวปีนี้ 8 ไร่ ขอบคุณครับที่รับชม